Bmw F850 GS นะครับ มากับสีขาวล้อทองสวยงามมาก ๆ นะ รถปี 2020 วิ่ง 25,000 กิโลนะครับ เรามาดู F800 850 นะครับ GS นะ สภาพสวย ๆ ของแต่งเต็ม ๆ อีก 1 คันนะครับ สภาพดีมาก กุญแจสำรองมีมาครบนะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามนะครับ แล้วมาดูของแต่งกันนะ เริ่มต้นที่ยางนะครับ ได้เป็น Pirelli ScorpionTrail 2 นะครับ มากับล้อสีทอง สวยงามเลยนะ คันนี้มีปี๊บมา 3 ใบพร้อมแรคตรงรุ่นนะครับ พร้อมออกทริปเลยนะ คันนี้สภาพดีมากนะครับ ตัวนี้มีตัวกันโคลนกันฝุ่นนะครับ ปิดเฟรมมาด้วยนะตัวนี้นะครับ แล้วก็มีที่พักเท้าแต่งนะครับตัวนี้ ตัวเครื่องนะครับ ฝาเดิมนะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ แคชบาร์เต็มบนล่างของ Motowolf นะครับ แล้วมีสปอตไลท์มาครับนี่ครับ1แล้วก็ 2 แล้วก็3นะครับ มีมา 3 คู่เลยนะ พร้อมออกทริปเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับหม้อน้ำสวยงามนะนี่ครับ ดูความสะอาดตัวรถนะครับ เจ้าของเก่าดูแลมาอย่างดีเลยนะ กันแคร้งด้านล่างนะครับของ GS มีมาแล้วนะครับ แล้วก็มีขาตั้งคู่ของ MotoSkill ปั๊มเบรกดิสเบรกเป็น Brembo จากโรงงานนะครับ แล้วก็โช้คอัพหน้านี่เป็น upside down นะ ไล่ขึ้นมาที่ด้านบนนะครับ การ์ดแฮนด์มีมาเรียบร้อย มาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะ ชิวหน้าทรงสูงของ Givi นะครับ ตัดลมได้เป็นอย่างดีเลย ไฟหน้าใสๆมาพร้อมการ์ดไฟหน้าเรียบร้อย มาดูตัวรถฝั่งนี้กันบ้างนะ สวยงามนะครับ ให้ดูใกล้ๆช้าๆนะ ที่วางแก้วก็มีมาแล้วนะครับ นี่ รถสวยงามจริง น่าใช้มาก เป็นไซส์ที่กำลังขับขี่เลยนะครับ ขับขี่ง่ายนะ โซ่สเตอร์พร้อมใช้นะครับ ไฟท้าย LED สวยงามนะตัวรถนี่ครับ มากับสีขาวตัดถังดำนะ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์วิ่งที่ 20,000นะครับ 5,462 กิโลเท่านั้นนะครับนี่ครับรถพร้อมออกทริปเลยนะ สภาพสวยงามนะครับมา ขอฟังเสียงท่อหน่อยครับ คันนี้ทำบายพาสท่อมาแล้วนะ เสียงนุ่มๆนะครับ เนี่ยครับ เห็นสีลุงๆนี่คือมีการทำบายพาสนะครับ เอา cat ออกเรียบร้อยนะ บิดติดมือกว่าเดิมนะครับ เสียงนุ่มทุ้มขึ้นนะครับ เราตั้งไว้ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหานะครับ รถทัวริงไซส์กลางไว้ออกทริปอยู่นะครับ ขับขี่พอดีมือเนี่ย คันนี้อย่าพลาดนะครับ ได้ของแต่งแบบจัดเต็มเลยนะ สีขาวล้อทองนี่สวยมากๆเลยแหละ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ